ครับก็มาต่อกัน อี พี ที่สามกันอีกแล้วนะครับ ก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จเลยครับอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นพวงข้างไปเกี่ยวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไปเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ มาดู มาดู นี่ครับขึ้นพ่วงข้างกันเลยทีเดียวเชียว ไม่จะโวยมันสูงอะไรขนาดนี้สิบเมตรได้นะครับสิบเมตรกว่าหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้นี่ลูก แน่ลูกแต่ไม่ก้าวเลย เม็ด เราก็ไม่มาเกี่ยวขึ้น ก็ได้จับ หอบขึ้นเลย
ไม่โกมารับก็ไม่ได้ เนี่ยต่อพ่วงข้างเกี่ยวกันเลยเดียวเชียว อี พี สามเนี่ย นี่ครับ
ก็ยังเก็บได้อยู่นะ ลาโครงการนี้ไปหลายเดือนหกเจ็ดเดือนเกือบปีไหมพี่ นะตั้งแต่หนูท้องหนู
เก็บเร็วเราก็เก็บเร็ว
ก็บอกควรได้เจ็ดแปดช่วงอย่างนี้
เกี่ยวยากแปลงนี้เหนียวทางเหนียวครับ
อยากไปรู้ว่าที่ปล่อยคนเจ็บชอบอยู่เลย
นี่ครับเรนเจอร์ก็เต็มอยู่ นี่ครับก็เป็น โอ้สูงแล้วต้นนี้ สิบเมตรกว่าเลย ลายก็ใช้ได้ครับ ยังไม่ออกครับตอนนี้ ก็มาดูวิธีเกี่ยวพลางๆไปก่อน อ่ะก็มีลูกร่วงด้วยนะ
ไปตรงกันเดี๋ยวนี้ครับ
ตามคุณภาพต้องมีลูกร่วง
อย่างนี่กับนี่ถูกนี่กันเบียดบอบไม่ได้
เอาใจ
ทันกัน
นี่ครับก็เป็นแม่สาวน้อยนะ
ถ่ายว่าน
<laughs> ก็แม่ลูกอ่อนนะครับมาขับรถบรรทุกปาล์มแล้วล่องนี้มันวิ่งไงวะเนี่ย ต้องไปฝั่งนู้นนะ ก็ REVO กันต่อนะครับ อี พี สามนี่ก็จะเป็นของเจ้า REVO กันบ้างนะเราได้ไป modify รั้วแล้วก็ ฝาท้ายกันมาใหม่ นี่ก็ใช้งานจริงกันแล้วนะครับ พูดกันคอแห้งกันเลยทีเดียวเชียว อากาศก็ร้อนชะมัดเลยครับ เมื่อกี้หรุมๆฝนนี่ร้อนอีกแล้วนะครับ
เกี่ยวมาเนาะ มันขอเรื่องไปเราข้าวเช้าได้พอดีเลยนี่
มานี่ก็เกินไปวันหนึ่งแล้ว
มันแพง เริ่มแรก
สิบห้า เอ้ยวันที่
พอดีเลย พอดีเลย
พอดี
พอดี
วันที่ห้าแล้ววะ
เอ้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยี่ห้ายี่ห้า
เย้
ยี่ห้าถึงก็มา
มาที่ที่บ้านเลย
มายี่สิบวันแล้วปุ๊บ
เออ
ยี่สิบวัน ของในหัวนี่ก็คือยี่สิบวันตัดครั้งนะครับ เป็นปาล์มรุ่นเก่าถ้ารุ่นใหม่นี่ก็สิบห้าวันตัดครั้งหนึ่ง ไปเลยครับผม ไปทาง ขวานะ ขวากับขวา ตรงนั้นรถวิ่งได้หรือ มาดูเจ้า REVO ตัวแรงของเรานะครับ
แบบ
ตัวแรงนะครับตัวแรง ระวังไอ้ทางบ้ามเว้ยในนี่มันก็มีทางบ้าม นะครับหญ้ารกครับตรงนี้เป็นคูน้ำนะ
โอ้ปลานุ่งแล้ว
ลุยหญ้ากันเลยทีเดียวเชียว
บ้านเลยแถวข้างล่างนี่มีไหม
มีฟังนู่นนู่นนู่นแต่ที่ไหนเด้นู่นเปิดจอกนิดนะ อ๋อ
ได้
พอก่อนพอก่อน เนี่ยลุยหญ้ากันเลยทีเดียวเชียวแกงกวนเลยน้ำเนี่ย ตรงนี้จะเป็นคูน้ำนะหน้าน้ำก็วิ่งไม่ได้นะครับเนี่ยที่หญ้ารกเนี่ย
ได้
ต้องวิ่งขอบขอบ พอครับพอ
น่ะ มามามาได้เอาหมอไว้
ใจได้วันนี้ วันนี้ไม่ลังสักเท่าไหร่นะ <laughs> มัน มันรุ่งกว่าเดิมนะว่าตาย
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
นะครับก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จแล้วแต่ว่าต้นสุดท้ายแล้ว ของแปลงนี้นะ แหมมืดดีจริงๆไอ้กล้องเนี่ย ย้อนแสงนะย้อนแสง ต้นนี้ก็เกือบสิบเมตรนะ ประเมินจากสายตานะครับกากะเอา ดังตึ๊บกันเลยทีเดียวเชียว ลาครับลา ในการเหนื่อยล้าได้นะ นะครับ
ทำนี้เลยไอ้นี่เมียวเหรอ
อะไรแม็กไรเนอร์ ไม่ได้เลยมันเป็นรูโว่เลย เดี๋ยวนั้น
หลังต้องเอาใส่ข้างหน้าอย่างนี้
เอาน้ำนมมาวะ เลยตานั่นเลย ลองเล่ตาให้พืชเลย
พอแล้วไปพักได้ พุ่นลงเลย
ล้างตาเลยเอาน้ำล้างนะครับมดแดงฉี่ใส่ตากันเลยทีเดียวเจียวคนเดียวเรา
ส่ง
แม่เจ้า น้ำนมมาให้พืชเลยแหละ พี่ปอยเอาฝานั้นมาลองได้
ดีเอล
ไป นะครับเราอยากให้เห็นนะ สวนปาล์มนะมันไม่ง่ายนะ
เลย
ราคามันจะ <laughs> ราคาก็อย่างน้อยๆต้องสี่บาทขึ้นไปนะครับ
เปิด ไม่ต้องเปิด จะเปิดขึ้นดึก
นะครับฝาท้ายใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม
หลายนะ ถ้าทิ้งไง
ก็ว่าไม่นั่นวะ
เออถ้าทิ้งเงินน้องกัน
มันสถานบรยุน นึงเขาก็เลยไม่เชื่อมาก แต่มันดูมันนั่น
อะไรนะ
นะ
ให้มันพลาดมาแบบนี้
มันปล่อยโยนนึงมันก็สั้นแรงแล้วมันเตือนนะ อันนี้ก็เตือนเหมือนนะ เตือนอูนอดไอ้ตรงนั้น
บายบายไป
ไปส่งไหนนี่
นี่ครับก็
ส่ง สิชนค่ะ
ซุยชนครับ
นี่ลูกบ่าวดับก่อนนะคะนะเดี๋ยวไปส่งก่อน
นี่ครับอี พีสามก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
รัวคันนี้ค่ะ
ไปกับน้องกันไหม ไปกับน้อง
เดี๋ยวหกให้มันหกไหม มันน้ำมันที่หกไหม
นะครับ
คันนี้เลย โอเคสี่ค่ะ ได้ได้
เอฟ ซี ก็เปิดเนอะ
เปิด เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวค่อยเอาไม่เป็นไร
นี่ครับก็ อี พี สามประมาณนี้นะสองคันก็ไม่มากปกติแปลงนี้ก็สองคันบรรทุกกันไม่หมดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ไปบ่อย
แต่ว่าเนื่องด้วยยอดหักหลายต้นนะต้องใช้เวลาฟื้นฟู
นู่น
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม